เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพามามาชม ฉากฉากนี้ครับผมนะฮะจากซีรีส์ที่ผมกำลังสร้าง
พอมาถึงก็บ่นบ่นบ่น
อาแวมือกลับมาอีกกลับมาตั้งนานแล้ว โมไปทะเลทลายที่ไหนมาไม่มึงไม่ทำไม่เห็นห่วงนะมึงอ่ะ
มาถึงก็บ่นบ่นบ่นเลยนะป้า หนูก็ไปเรื่อยเปื่อยของหนูอ่ะ ว่าหนูอยากได้รถคันใหม่อ่ะ
ลูกเองไอ้การงานไม่ทำ
อย่าพึ่งสี หนูอยากได้รถคันใหม่ป้าก็ไม่ออกให้สักทีอ่ะ
เฮ้ยไอ้ลูกเองไง งานการไม่คิดจะทำวังๆนะอยากได้นู่นอยากได้นี่ใครจะประทานของมาให้มึงแม้มึงคล้องมึงมาก็มาต้องใจตาย กูบอกแล้วว่าต้องท้องอย่าดูเทพพิทักษ์ให้มาก ของรักก็สะพักหน้ามึงไม่ได้ตอนที่คล้องออกมา หนีกูไปซะงั้น เมียที่รัก
โอ้ป้า งานการหนูจะทำไปทำไม ก็ในเมื่อชาตินี้ สมบัติของป้า
ยังไม่ยืนยืน
หนูก็กินได้หมดอยู่แล้ว
ยืนดูอยู่นะ ยืนดูแบบยืนสองคน
ไอ้ลูกเวงเอ้ย
เป็นเรื่องปกติยืนแบบยืนมอง
ก็เพราะมึงเครียดอย่างนี้ไง
ยืนมองเป็นเรื่องปกติ
ตนตะกุงกูหยุดหยุดที่มึงพอแล้วแค่นี้จริงๆแล้ว
พอละ เออ
ไปเลยมึงจะไปไหนก็ไป ไป
เดี๋ยว
ป้าก็เป็นแค่อย่างนี้แหละ
เซ็งเดี๋ยวเซ็งเดินไปเลย
เฮ้ย เซ็งจริงๆไอ้ลูกเวง
กูบอกมึงกี่ครั้งกี่ทีแล้วใช่ไหม
จิกหัวจิกหัว
ว่าอย่าไปยุ่งกับพวกไอ้วินมัน แต่มึง ก็ไม่เคยเชื่อฟังกูเลย
อืม
โธ่เฮียผมแค่ไปซ้อมดนตรีของมันเองครับ
มึงไม่ต้องมาแก้ตัวเลย เมื่อวานน่ะ กูว่ากูเห็นมึงไปนั่งกับพวกมันอยู่ใช่ไหม
เปล่าเปล่าเปล่าครับเฮีย
เฮ้ย
อืม
ไอ้หิงแก
มาพอดี
เอะอะไวๆอะไรกันวะมึงนี่อีกแล้วนะ หวังวังสร้างแต่ปัญหา หรือจะไปอะไรกับอาแฟงมึงวะ ทุกวันเนี้ยก็ได้มังนี่แหละที่ช่วยป้า หากเอามึงดูมังเป็นตัวอย่างซะบ้าง
อืม
คนดีเดียวอย่างเงี้ย เฮ้ยกูเลยเหนื่อยใจกับมึงจริงๆเลย
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะป้า ยังไงสิ้นเดือนเนี่ยหนูต้องได้รถคันใหม่อ่ะ
เฮ้ยสงสัยพวกมึงนี่คงเกิดมาสลักกันจริงๆเลย
มาตาเลยไปเห็น เอาอะไร
เดี๋ยวสวนเตียนอะไรเนี่ย
อืม
เฮียเขาพาผมไปเพ้นครับ
มึงนี่ต้องเชื่อมันด้วย ถ้ากูสั่งให้มึงไปตายมึงไปตายไหม
นิ่งๆนิ่งๆ
อืม ไอ้เหี้ยของจริงซะด้วย แม่งลกก็ไม่ออก มึงรีบไปหาฝาเบียร์มาขู่ออกเลย ไปเลยไปมึงสองคนเนี่ย เฮ้ย
ใส่ใส่หัวใส่หัวใส่หัว
นะเป็นไงล่ะครับผมนะฮะดูการซ้อมเมื่อกี้เป็นไงยังไงล่ะเอ่ย นะฮะ นี่เราได้ มือเบสจากวงคาโป้อยากรู้วงคาโป้เป็นใครลองไป search ใน บลูทูธดู <laughs>
YouTube
ยูทูบน้องแฟมมือเบสวงคาโป้ครับ นะตอนนี้กำลังถ่ายวันที่สองติดตามด้วย ภารกิจพยิตพิชิตใจทอม